ปิกอัพสี่ประตูออโต้สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้ครับผมพามาชมรถนะครับปิกอัพสี่ประตูออโต้สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆนะครับ คันนี้ออปชั่นดีๆเลยนะครับ คันนี้มาพบกับนะครับ Nissan Navara NP300 สองจุดห้า Calibre เกียร์ Auto นะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า EL มาพร้อมกับสีขาวมุกนะฮะ พอเป็น EL เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระบะปิกอัพเกียร์ Auto ที่ออปชั่นเยอะ ออปชั่นเยอะยังไงคือจะได้มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยได้ระบบ Cruise Control และที่สำคัญนะครับ จะได้กล้องรอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้นะครับ ว่ากล้องรอบคันหน้าตาเป็นยังไง ต้องบอกว่าตระกูลนิสสันเนี่ยเขาจะให้ออปชั่นเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ที่สำคัญเรามาดูความสวยงามของรถคันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยที่ซื้อกระบะปิกอัพสี่ประตูออโต้เนี่ยก็จะมองไม่กี่แบรนด์หรอกนะครับ อย่างแบรนด์นิสสันเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ดีและน่าสนใจนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ปัญหาเนี่ยน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะครับ เหมือนแบรนด์อื่นๆทั่วไปแล้วก็ออปชันดี อัตราเร่งดีนะครับ ที่สำคัญเครื่องนิสสันตัวนี้ไม่มีสายพาน timing นะครับ การให้ ทำให้นะครับการดูแลรักษาเนี่ยง่ายนะครับ แต่อันดับอื่นเรามาคุยถึงความสวยของรถกันก่อนนะครับ ก็พี่อุ้ยเริ่มถ่ายให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนสีดำพลาสติกต่างๆเนี่ยสวยเพราะว่าคันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมขึ้นหน้าจอให้เรียบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรับประกันอะไรมั่งนะฮะก็ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์ตัดต่ออะไรพวกนี้ผมรับประกันในสัญญาซื้อขายนะครับ หากไม่เป็นตามที่ผมพูดไว้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับมาเดี๋ยวพาดูรถก่อนดีกว่า present ไปก่อนแล้วนะมาดูรถอ่ะแผ่นกรองความร้อนมีอยู่ครบสติกเกอร์ standard ฝากระโปรงมอกอยู่ครบนะครับคานนงคานหน้าเดิมหมดเลย นะครับคานหน้าเดิมหมดต้องบอกงี้ฮะ อย่างที่ขึ้นหน้าจอให้ตะกี้ผมรับประกันในสัญญาซื้อขายให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดรับประกันเลขไมล์เลขไมล์แท้นะนะครับคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าพอรถเลขไมล์น้อยเนี่ยเวลาเราเปิดห้องเครื่องขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าชิ้นส่วนสีดำต่างๆเนี่ยพลาสติกต่างๆเนี่ยมันไม่แตกไม่กรอบไม่เปื่อยเนาะนะครับดูเนี่ย เทปพันเกลียวเทปพันสายไฟเหล็กรัดต่างๆเนี่ยคือโรงงานมายังไงก็อย่างนั้นเลยสภาพดีมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่ารถมีอะไรบ้างคือ daylight มีเดี๋ยวผมติดเครื่องแล้วเดี๋ยวดูรอบคันกันอีกทีส่วนตรงนี้มีกล้องหน้านะครับต้องบอกว่ามันเป็นกล้องรอบคันนะครับยางเป็นยางใหม่สี่เส้นนะครับเป็นยางเดิมโรงงานขอบสิบแปดยางสี่เส้นใหม่เลย นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับแล้วก็กล้อง กล้องข้างอะนะคือกล้องรอบคันมีครบ smart keyless มีเหมือนเดิมสำหรับนิสสันให้อยู่แล้วนะครับเป็นระบบ push start แล้วนะครับบันไดข้างเรียบร้อยมีให้นะครับสติกเกอร์คาลิเบอร์ครบเป็น สองจุดห้า ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะครับอัตราเร่งดีเดี๋ยวท้ายคลิปทดลองขับกันมาเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้พี่อุ้ยเข้ามาถ่ายเลย นะครับก็นี่เลย multi อ่า multifunction ระบบ Cruise Control มีให้ครบนะครับแล้วก็กล้องหลังกล้องรอบคันกดตรงนี้มีให้ครบเลยวิทยุจอสองดิน Kenwood บลูทูธมีครบนะครับมาเดี๋ยวเราดูในรถกัน สำหรับรถคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะนะครับไม่ใช่เบาะผ้าไม่ต้องไปหุ้มเนาะ เบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าใช้งานได้เลยผมมีกระดุมให้รอบคันนะครับกุญแจเป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้ นะครับกุญแจ smart keyless แบบนี้ระบบ push start อย่างนี้นะฮะแล้วหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรตรงนี้ผู้ขายรับประกันเลขไมล์แท้ให้นะครับนะครับรับประกันเลขไมล์แท้ให้กล้องรอบคันมีผ้าหลังคาสะอาดเรียบร้อยเบาะหนัง คือภายในโอเคนะครอบโครเมียมตรงตรงนี้ไม่มีรอยเป็นเกียร์ Auto คือต้องบอกว่านาวาร่าเนี่ยเป็นรถที่ขับดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับออปชั่นดีนะครับมาเดี๋ยวดูข้างหลังต่อว่ามีอะไรให้บ้าง ไปกันแบบง่ายๆเหมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเองเนาะ นะครับข้างหลังนี่เห็นไหมว่าจะให้ที่วางแก้วน้ำให้แอร์ช่องข้างหลังเบาะหนังพรมรอบคัน ก็ประมาณนี้ไม่ขี้เหร่สำหรับปิกอัพออโต้สี่ประตูปีใหม่ๆปีสิบแปดนะครับสำหรับรถคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ตรงกระบะกันต่อ โลโก้ อี แอล กล้องหลัง ฝาท้ายมือเปิดเปิดได้เรียบร้อยเลยนะครับบอดี้สวย บอดี้สวยนะครับไม่มีคนชนหนักขนหนักนะครับ ต้องบอกงี้ครับแม็กไลเนอร์เนี่ยเป็นโลโก้นิสสันอยู่เลยนะครับแม็กแม็กไลเนอร์ที่เป็นโลโก้นิสสันหมายความว่าคันนี้แม็กไลเนอร์เดิมนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนนะฮะ อ่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะต้องบอกอย่างนี้เป็นสีขาวมุกนะเป็นขาวมุกโรงงานนะครับประมาณนี้ อ่ามือเปิดมือปิดโครเมียมน็อตประตูไม่มีถอด อ่ากระดูกงูอืแน่นมากผมว่า <laughs> มันแน่นเพราะว่ามันเดิมไงรถไม่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วเดิมครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับเวลามาซื้อไม่สบายใจก็ แนะนำนะครับ ก่อนรับรถแกะได้เลยสี่บานก่อนรับรถแกะแกะได้เลยนะครับสี่บานนะฮะประมาณนี้ ก็เนี่ยครับเครื่องติดง่ายๆนี่ daylight มีครบนะครับมี daylight ครบเลย ไฟตัดหมอกมีครบนะครับมาเดี๋ยวผมปิดประตูแล้วลูกค้าดูรอบคันกันดีกว่า มา โอเคไปลุยนะครับ กิ๊บกันชนเข้าร่องเข้ารอยนะครับสีค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่พูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะแต่พูดว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วไม่ขี้เหร่เพราะว่ารถมันรถสีเดิมๆบางๆอ่ะเนาะนะครับจากรถมือสองมีสะเก็ดหินเล็กน้อยธรรมดาแต่ถือว่าน้อยมาก นะครับกันชนโอเคเรียบร้อย อืมมาเดินอีกสักรอบ คือรถมีเสน่ห์ยางก็ใหม่เกียร์ Auto ออปชั่นก็เยอะปีก็ใหม่ นะครับอ่า ประมาณนี้เลย สติ๊กเกอร์เขาเดิมๆมือเปิดโครเมียม smart keyless ปุ่มเปิดมีครบ คิ้วกันศาสตร์มีครบนะครับ ก็ ที่สำคัญเดี๋ยวเราไปทดลองขับกับเจ้าตัว Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย กันดีกว่าครับ ไปเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองขับกับเจ้าตัว Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า Calibre อี แอล นะครับ ก็ออปชันดีๆ เป็นเกียร์ Auto คือออปชันสำหรับรถกระบะเกียร์ Auto นี่ผมว่าครบนะ หนึ่ง มัลติฟังก์ชันพวงมาลัย สอง ระบบ Cruise Control สาม กล้องรอบคัน แล้วก็เป็นกระจกตัดแสง วิทยุเป็นของ Kenwood อันนี้คือเป็นของ Ken Kenwood แท้โรงงานนิสสันนะครับ ก็จะเป็นจอ สอง ดิน จะมีบลูทูธอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นระบบ push start มา เดี๋ยวผมพาทดลองขับกันดีกว่า เดี๋ยวมาลองดู handling ในซอยกันนะครับ ว่าเข้าโค้งเลี้ยวโค้งเป็นไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองถนนใหญ่สักนิดนึงนะครับ ไป โอเค พวงมาลัยเขาไม่หนักนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ พวงมาลัยจับได้สบายๆ คือมันจะมีไม่กี่แบรนด์หรอกครับที่พวงมาลัยหนักนะ <laughs> อ่า แต่แต่ถ้าเป็นแบรนด์พวกนี้คือนิสสันมิซูเนี่ยเบาเลย แต่สำหรับนิสสันตัวนี้ดีอย่างว่าเครื่องเขาค่อนข้างที่จะอัตราเร่งเขาดีเนาะ นะครับ และออปชั่นดี คือช่วงล่างดีด้วยแหละนะครับ ช่วงล่างดี มาเดี๋ยวไปลองขับกันสำหรับผู้หญิงเนี่ยขับสบายๆเลยนะครับ มา ออกขวาหน่อยนึง เห็นไหม เนี่ย ขับเหมือนรถเก๋งเลย คือผู้หญิงกระโดดขับได้เลยครับนะเข้าโค้งเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ง่ายสบายๆตามโค้ง นะครับ เนี่ย หน้าจอก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็จะมีรูปรถให้ดูนะครับว่าสถานะรถเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมุติรถเปิดประตูเนี่ยก็ประตูรูปประตูก็จะขึ้นเลยว่ารถเปิดอยู่อ๋อออปชั่นดูโอเคอ่ะสำหรับรถปี สิบแปด นะครับ ก็คือปีใหม่อยู่เลยนะครับ สำหรับปี สิบแปด ก็ถือว่าปีใหม่พอสมควรเนาะนะครับ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยว handling หน่อย อืม ดีเลยอ่ะอืม อ่าเย็นเจี๊ยบนะครับ คัสซีนาวาร่าค่อนข้างใหญ่มาครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทดลองขับกันที่ถนนใหญ่นิดนึงนะ ดูศูนย์ดูอัตราเร่งนิดหน่อย นะครับ ไปเลย อ่ะพวงมาลัยคืนดี โอเค ศูนย์ตรงขับง่ายสบายนะครับ ก็ประมาณนี้ สบายเลย เหมือนเดิมครับ เต็นท์ของผมอยู่ถนนรัตนทิเบศรหรือติดกับสะพานพระนั่งเกล้าตรงนี้นะครับ หรือว่าติดสถานีรถไฟฟ้าไซม้าเลยนะครับ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ซื้อสดไม่มีแว็ก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลนะ ส่วนรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมทางด้านขวาหน้าเพจประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูปนะครับ มีราคารูปหน้าเพจตรงนี้ทางด้านขวานะครับ ส่วนเบอร์โทรทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์ส่วนตัวผมนะครับ ไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะครับ โทรมาได้เลยติดต่อได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมตอบแชทเองตอบไลน์เองรับสายโทรศัพท์เองหรือว่าเบอร์โทรทางด้านขวาก็เบอร์เดียวกันนะครับ ประมาณนี้เลยนี่เลยนะครับคลิปอยู่ เต็นท์ผมอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะ ถนนรัตนทิเบศติดสถานีรถไฟฟ้าไซมานะครับ ก็เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี้แหละ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับอ่า นี่เลย อยู่ริมถนนเลยนะครับ สังเกตป้ายหมู่บ้านนราทิพย์นะครับ ป้ายวิริยะประกันภัย เข้าไปก็เห็นเลยป้ายสีแดงตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ มาชมรถคันนี้ได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ